บ่ติดมันเก็บมั่ง
สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกับช่องดลภูวดลครับ กับ
ครับ
พรานจิกกับพรานขาวครับ วันนี้ก็พากันหลังจากฝนตกครับพี่น้อง ฝนตกมื้อคืนนี่กับมื้อเช้านี่ครับ ก็เลยพากันมาเลาะเบิ่งผึ้งรอบสามรอบสองครับพี่น้อง
ใหม่ทางมันนะ
นี่ครับ ผึ้งรอบสองที่ผมเอาอยู่ต้นม่วงที่ซื้อเขาครับ ครั้งนี้ที่ซื้อเขาไปแล้ว 700 ครับ รอบแรกนะครับ วันนี้มาเอารอบสองครับผม เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งครับว่าสิเป็นจั่งใดครับ น้ำสิหลายบ่ครับ แต่ว่าแนมเบิ่งนี่ก็สิโอเคอยู่ครับผม
เอาใบ
ก็สิพอมีครับ
นี่เลยห่อ
เดี๋ยวจัดการเบิ่งครบสักครู่ครับพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งข้างต้นพร้อมกันครับ ควันยังเขาหาข่อย โอ้ย
ขึ้นไปที่ล่ะ
เอามาไว้หยังใต้คนเดี๋ยวนี้
เอาไปใต้จังซี่ตัวเนาะ
บ่
อย่าปาก อย่าปาก มันจะได้ยิน
มันหายใจบ่ออก ห่วย
บังดี
เอาไปทั้งปุ่นไหม
บังดีวางไหน
เอาคือบ่มา เจ้าเรียกว่า
เฮ้ยเป็นหยังครับ
ใส่บนน่ะ
นี่ดิ เอาไปให้หยัง
เอามาใส่นี่ มันคือลูกแห้งแต่
ไปทางนี้ไปทางนี้เอาไปทางนี้
ตาย
มันจิไปถือคนครับคนมันจิอันนั้นมันจิ มองเข่ง มาพี่มา ไปทางหลังพี่
นี่มันคืออยู่กันนี่
มาทางพี่ ก็ไล่ออกก่อนดอกแม่นางพญาสีต้น
ฮะ
มันจะไหมอันนั้นเอามาพี่เอามาพี่เอามาสักแบบมันจะควนถือคักแกะ
ผมอยู่คนมองใส่อันคนค่อยไหม
อันนั้นมา เอามาพี่เอามาพี่มันจะถือดังมัน
เดี๋ยวไล่ออกก่อน
อะไรนี่แห้งด้วย ไปถือดังแบบนั้นจะใหม่เลย
ทุกคน
เฮ้ยพี่น้องเลยเอามาวันน่ะ ไปถือดังมันจะไม่ได้เอาอีกด้วยวะ เอาว่าคนละมาจานบ่บอก
ยืนซื่อๆก็เอาถุงออกให้นะจ้า
เดี๋ยว ไม่เถียงกันนะ
ไปแล้วงาน
สายบอกกูคน ไม่ยัง
ฮะ
ไปเลย
โอ้ย
มัน
เอาสวัสดีไว้
เอา ปลาลง
ปลาไปลึก
เอาลง เออนั่นละ นี่ เอาวางไว้ เออวางไว้ก่อน ไม่มีปัญหาถ้าไตคุณวันอย่าตายตัวคน
เอาควันใส่เขาที่ตอมคน
ที่ตอมไม่ถือ
ฮะ
ตอมซีซี เฮ้ยพี่น้องรอบสอง
จับถุงเลยไหมจับทั้งกล้องไหม
ไม่เป็นไร
สองก้อนครับพี่น้อง
ฮะ เออมันมาแล้วสร้างมัน
ผู้ใด
แต่พี่เลี้ยงล่ะ คือว่าเขาไปไง หยุดนี่ซะ
นี่เจ้า
มา นี่พี่น้อง พันโอน เดี๋ยวกินกินเจอห้องอะไร ปรมาจารย์ ปรมาจารย์ โอ้ ควรเขาสิวะ แต่มันว่าเขาดังเนาะ ฮะ เออ
เนี่ย หาตัวยากเนาะ
ตอนไว้อีก ไว้อีก ตอนไปเรื่อยๆ ขึ้นรถไถโอ่งอีกก็ ต้องเดือนหนึ่งเลยนะถุง โอ้ย มันใหญ่โพด มันหุ่มบ่ได้ โอ้ย แม่เข้าไปจัดการเลย
โอ้ย
จะคิดจังได๋
ไล่มันออกมาเจ้า
โอ้ย ไม่ถูก โอ้ย ไม่กูแล้วเนาะ คนแห้ง คนแห้ง คนหลุดเหรอ ไม่หลุดเหรอ ใส่บ่ โอ้ ต้องใส่หรอก เอาไว้ เอายังไง เอาไว้ เดี๋ยว
ฮะ
เอา
ถุงไม้สิ นี่นะ
ใส่ตรงนั้นเดี๋ยว เอาเลย เดี๋ยว
ฮู้ ฮ้อนฮ้อน เอาควันมาบัง
ทั้งตาทั้งดัง
โอ้ย คือตอมคักพี่น้องเอ้ย
คักคักคัก เอา เข้าถุงอีกแล้ว อะไรออก
ยัง
ผู้ใดให้ถุง
เออ
แม่อยากได้หลายครับวันนี้ กินว่าก็ได้ เอาคักกันแน่ประเด็นแน่ก็ได้ เดือนหนึ่งเว้ย อยู่ติ
ครับพี่น้อง ขึ้นต้นม่วงลงมาลืมมีดครับ เอาไม้มาต่อยเอา หามันบ่อยู่ เฮ้ย เฮ้ย ฮะ เฮ้ย ลงแล้ว ลงแล้วครับ โอ้ย แม่นก็ลงครับ ไปบ้านขามแปว <laughs> อย่าเลียน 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 มันสิตาม เฮ็ดไปทั่วทีป ครับพี่น้อง ผลงานครับ
หนักตึงเลยเนี่ย
ได้อยู่ครับ 3-4 ขวดอยู่
เอาถือ
มัดนี่
ถือบ่ไหวแล้วครับพี่น้อง
ลงมาแล้ว
มันหลาย ไปถุง
ให้อยู่ครับ
3 โล ได้อยู่
รอบสองครับ
เจ้า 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 ครับผมนี่ครับพี่น้องเอาลงมาแล้วรอบสอง จงไว้อยู่ครับน้อยหนึง บ่ฮู้ว่าจะอยู่บ่นะครับถามมาเบิ่งรอบสามอีกครั้งหนึงครับ ครั้งนี้ ตามมา3 มื้อแล้วครับพี่น้อง ตามกินดอกไม้นะครับหาบ่เห็นจ้าเกีย มื้อนี้ก็ฝนหลังจากฝนตกผมก็เลยย่างเลาะป่าเด่นครับ
เดี๋ยวมันติด
มาเห็นแล้วครับพี่น้องเห็นหางบ่ใหญ่ครับ
ก็จะปี
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ
นี่ก็ได้สบายได้
ตามสามมือครับหางนี่หางหาเฉพาะมันหายาก ไปครับผมเดี๋ยวลุยเลยครับ พี่น้อง พานขามพ่ออันนี้ครับโอ้
ของป้าน
นั่งเอาดอกกระเจียวครับเต็มตอเลยครับเบิ่ง <laughs> อู้ดอกกระเจียวปลาครับพี่น้อง
นี่
ผมมาหาผมก็บ่ได้ย่างแหนมทางล่างผมแหนมแต่ทางเทิง
ที่เด็ดอ่ะ
สองดอกนะครับ ไปต่อ
ได้มวนละ
ไปเอาก่อน
มันจะออกน้ำแรงบ่
หยัง ดอกกระเจียวออกน้ำแรงสิ โอ้ไปแล้ว
อ๋อมันเริ่มบานยังเลย ค้นหา
โอ้หายน้ำโซ่ดิล่ะ
มันบอกแล้ว มันตกแล้วมันตกทุกวัน
ตายแล้วหาตาแหนมแต่ดอกกระเจียวบ่ะ
นี่ไปละต้นเพิ่ง
ฮะ ให้หาให้หา
อย่าบอกว่าอยู่ต้นนั้นเด้อต้นเขียวพุ่ม
ต้นใดก็ไปหา
ๆลองหัวหน้าว่าต้นไหน พุ่มๆเพี้ยน
จำหมองได้บ่ล่ะ ฮะ เอาแล้วบาด เกิดอาการ จำมองไม่ได้ อยู่ไสล่ะ เฮ้ย ไหน เออ โอ้ย มันอยู่ตรงไหน หังมันซ้ำนั่นล่ะ แม่นตัวนี้บ่ นี่ ฮะ พี่นี่ตัวนี้ล่ะ บ่แม่นดอก บ่
แม่นเลย
บ่เพิ่งอยู่ดอกเอ้าผมเล่นว่านเป็นแล้วเอ้า
เป็นแล้วล่ะมันอยู่บ่กี่มื้อเนี่ย
เบิ่งพุ่นน่ะ
ก็เมื่อก็มาเห็นอยู่
นี่ครับพี่น้อง
ว่าจะ
มาแล้วครับนี่พูดครับพังเพิ่ง
มันพอ
ตามซ้ำพอตามหายาก
มันน้อย
ทั้งบ่ใหญ่ครับ
ทางมันพอกระเปาะ
นั่นครับ เอามาแต่ใส่อีกละเบิ่งครับนี่ มาแต่ใส่น้ำโอ้ย นี่ครับ เจอแล้วเอาเดี๋ยวให้เพิ่นจัดการ ครับพี่น้อง ส่งพานขามครับพังนี่บ่สูงครับขึ้นง่ายๆครับขึ้นน้ำเชียนี่ไปนี่
มันควรแล้ว <laughs> ที่จะไม่ดักแล้วบัด
เป่ามันดับ
ไป สุดครบเลยครับ เพราะว่า ขึ้นยาก
ฮะ ฮุบซะ
ย่านจุดบ่ติดนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนเลย
มันจะเปียกลุก
ไป
เออเกียหมด เอาเกียก่อน
ของเอายังหนาม
ยังหลายเลยเกีย
ไปครับ
เกียเอาบ่
โอ้ เอาศูนย์ๆมันก็เริ่มขึ้นตรงเตียงตรงเตียงเถอะ
ว้ายบ่แม่นดอกไงเจ๊
ปูดมันก่อนก็ได้
ฮะ
ปูดเบิ่ง บอกมันอยู่ไหมวะ สั้นมันก็ได้ตัว เขย่ารถ
มันเหมือนกับไม้แต่ครับเดี๋ยวบ้านขาม
โอ้ยกันมันก็ไม้ยังมาอยู่เนาะ ก็มาตัวนี้แหละ เพราะว่าคือมาอยู่ตัวนี้ เพราะท่านนี่พอ30เพราะท่านหามือเลย ประมาณอาทิตย์หนึ่งยังได้
ติดติดติดจะไปจุดมันจะลุก
ด่างมันนอนอยู่เลยนั่นน่ะ
เงาลงเลยบ่
เออเอาอุดก่อน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อุดก่อนเออนั่นน่ะ เขย่ามัน
แล้วกระดาษวะ
บ่คือดอก
กระดาษกระดาษ เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน
กระดาษน้อย ลงมาลด
พอครับ พอพอเอาไว้เอาไว้
มากระดาษพี่น้อง
ไว้เด้อ
มาเลย ตุ๊บ
อยู่บ่เนาะ
อยู่
ไปครับผมคงสิบ่ได้เอาครับทางนี้
ก็บอกว่าอยู่ไหมอยู่ไหม รถเที่ยวอาจารย์